โอเคเพราะเราจะมาต่อสู้กันนะคะคลิปนี้ ไปปล่อยเลย อืมกราวิตี้แบบตึงๆฮะ มาพี่เปิดแล้วนะ
แล้วก็สายฟ้าฮะ
เออกราวิตี้กับสายฟ้าตึงๆมาสู้กัน
เฮ้ยเยอะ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 
Sky Thunder
แล้วอีกแล้วอีกแล้วกราฟิกเนี้ย
สวัสดีฮะ
เอ้าต้องไปเปิดหาที่ไหน
ไม่ได้เปิดฮาคิสังเกตเฟย
ตุ้ม
ยังไม่มีเลย
ตุ้ม อ้าว
อุ้ยอุ้ยโกงโกง
ตุ้ม
เออ skill skill สองกราวิตี้โคตรโกงเลยอะ เออ โดนเต็มเต็มหน้าเลย
อยากเข้าเคนด้วยอ่ะก็เลยจัดไปมา
เดี๋ยวพี่พิงบอกพี่นาวาให้
มาสู้กับกราฟิกได้แล้วได้เข้าแคนป่า อ่ะตีหน่อย อ้าวเปิด พี วี พี แล้วนี่หว่ากราฟิกชอบ combo อ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเออ
ฮ่าไว้เถอะ
ไม่โดนเลย เอออุ้ยโดนโจมตี
โคตรแรงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนมันหลงไปคุยกับพ่อค้าเนี่ยไอพ่อค้านี่ก็ชวนคุย เออ กาลาวิตี้นี่ก็โหดจริงๆ ดีนะไม่มีคนอยู่เกาะ jungle ไม่งั้นเขามาซัดเราล่วงตั้งแต่แรกอะ ใช่ไหมกาฟู
อือฮึ
อยู่ไหนลงมา อย่าเพิ่งตีกันนะ ถ้าไปผิดนับหนึ่งสองสามค่อยตี
มาแล้ว
โอเคหวัดดี
โอ้ยกราฟิกอะไรเนี่ย เอ้ยอะไรเนี่ยใคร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 
เฮ้ยมันมีคนมาฆ่ามันฆ่ามัน
นี่แน่
เออโอเคฆ่ามันไปด้วยแล้วก็ฆ่าพี่ผิกไปด้วย
โอ้ยกราฟิกอะชอบเรื่องนี้
ก็พี่ผิกมีเลือดน้อยไงผลแสงมาผลแสงมา แสงมาจากการมันเลยไหม
ไอ้พูดเล่นไหมวะ
พี่ผิกฆ่ามันไปแล้ว
กราฟิกโดน
แสงมันมาแสงมันมา
เอาดิ
แสงมาแสงมา
กราฟิกขอขอตอนนี้ขอตอนนี้ขอ
เคี้ยวมัน เออ
ตุ้ม
อุ้ย ได้เข้าหัวแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จัดการ
ตึงๆ ฆ่าหัวกี่ล้านแล้ว อุ้ยชิบหายแล้วต้องออกเกม
มาดิ
เอ้ยกลัวกลัวเขากลับมาฆ่า
มาดิ
กลับมาแก้แค้น
ทำไมแก้แค้นแล้วเนี่ย
ไม่อยากเสีย โอ้
มาเลยชีวิตนี่เอ๊ะ
เข้าเกมเลย เข้าเกมแล้วนะฮะ
ไปไหนเนี่ย
กลับมาเข้าเกมใหม่จากที่เราออกเกมไปเมื่อกี้ สายฟ้าตึงๆ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับเป็นพันธมิตรรับเป็นพันธมิตรเป็นพันธมิตรเดี๋ยวนี้ โอ้ยกาฟูรับ รับ โอ้ไม่รับอ่ะไอ้กาก เราไม่สู้กันแล้วนะคะ คลิปนี้จะกลายเป็น Blox fruit กับน้อง ep สิบเอ็ด แทน <laughs> ไอ้นี่มันใช้ผลยางยืดว่ะ มาเจอกับฟินิกเลย เอามันล่ะ เจอฟินิกเกิดอยู่เกาะสกายเปียจริงๆ
เออ
ดูซิจะมีคนตามกี่คน โอ้โห มาเป็นกองทัพ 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 เฮ้ย มันอยากได้ผลฟีนิกซ์ขนาดนั้นเลยหรือ อยากได้ขนาดนั้นเลยหรือ เดี๋ยวรอให้นี่มันฆ่าตัวตายก่อน ไอเสื้อส้มๆเนี่ย เมื่อไหร่มันจะกระโดดลง Give me day เอามาเดี๋ยวนี้ ใช่ ฉันจะให้นายเหรอ แน่จริงก็มาเอาดี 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 แน่จริงก็มาเอา โอ้โห กองทัพพวกนายเยอะมากเลยนะ แน่จริงก็มาเอาดี จะโยนลงน้ำอะนะ
มีผลพระขาย
ผลบุดด้าเหรอ แบบเจ็บ ฉันไม่มีวันให้นายหรอก พี วี พี กับฉันก่อนนะ เข้าใจบอ ไม่ต้องมาพีซเลย มันวางไม่ได้ มันอยู่ในกระเป๋าเนี่ย ใครมันจะไปให้ได้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ยตามกันขนาดนี้อยากได้จริงๆอะ ไปเจอกันอยู่เกาะกลางเพื่อน ดูซิเขาจะพากันตามมาเกาะกลางไหม มานี่ เราส่งสัญญาณให้พวกนายแล้ว โอเค ผมแสงมาคนแรก ทำไมมันไม่บินทั้งๆที่มันรู้ว่ามันบินได้ โอ้โห เฮ้ย มันเป็นเผ่าเงือกเหรอ ส่งสัญญาณให้แล้ว มา สมน้ำหน้าแตก ฮ่าฮ่าไม่อยู่แล้ว ตึงตึง เอ้า เอ้า อยู่กับไอ้นี่
มา การคอมโบผลคือ หนึ่งสกิลปุ้ม
วันนี้ผลบุดด้าขายเหรอ พระยังไม่ตื่นก็ มันก็กากแล้ว เฮ้ยผลพี่ฟิกใกล้จะได้ซื้อผลน้ำแข็งนี่ แต่ว่าไม่อยากซื้อ
เขาก็ตีกันหมดแล้วอะไรของมันเนี่ย
โชว์ผลฟีนิกซ์ก่อนฮะจังหวะนี้ เฮ้ย
โอ้ย
เอาผลมาแลกกัน
โอ้ว่าเชื้อกลาง
นาย เอาผลมาแลกกัน เฮ้ย เอาผลอะไรดี
อื
เฟ
ม
ม เอาผลไฟมาให้ฉัน เอาผลไฟมา ฉันต้องการผลนั้น ฉันจะเอามาจัดเก็บ เอ้ย ไม่เข้าใจกันหน่อยเหรอ เอ้ย ไอ้นี่ก็พีชอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเอาไปโยนลงน้ำให้ดู ดีนะมันอยู่ในกระเป๋าแล้ว มีแต่คนอยากได้ ฮ่าฮ่าก็มาดิ ไอ้นี่มันเป็นเผ่าฉลามจริงๆด้วย แน่จริงก็มาเอาดี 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 ฆ่ากอริลลาให้เราดูก่อน เดี๋ยวให้ แน่จริงก็ฆ่ากอริลลาให้ดูก่อน มาเลยไอ้ยางยืด ยางยืดได้แน่ โอเค ยางยืดได้ไป เย้ นายเป็นคนได้นะยางยืด นายเป็นคนได้นะยางยืด นายเป็นคนได้ ยางยืดนายเป็นคนได้ เดี๋ยวกินโชว์ต่อหน้าเลยเอาไหมพวกนาย อืม นายต้องการผลฟินิกซ์เหรอ แล้วไม่มีวันให้ ไปแล้ว ฉันเกิดยัง ยังไม่เกิด ไอ้พวกนี้ก็มีแต่พวกน่าเบื่อน่าเบื่อ ผลเควกนี่จะเอาไหมเนี่ยพวกนาย เฮ้ยเจอแสงมาว่ะเจอแสงมา เจอแสงมา แสงกับสายฟ้าสู้กันหน่อย สู้กันหน่อย เฮ้ย ไอ้แสงเปิด ไอ้แสงมันเปิด เปิด แสงมันเปิดตำรา มันเปิดตำราไหม อุ้ยแสงแสงมันเอาแสงมันเอาว่ะแสงเอาว่ะแสงมันเอาว่ะ เฮ้ยได้ค่าหัวด้วย ขอบคุณสำหรับค่าหัวฟรีนะจ๊ะ บุยบุย ออกเกมละ ฮ่าฮ่าค่าหัวฟรีมันก็อย่างนี้แหละ เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆกับไอ้พวกหน้ากับไอ้พวกนี้เนี่ย